ถ้าหากท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ท่านผู้ชมจะปลดล็อก skill พิเศษนิ้วโป้งทองคำก็คือกดไลค์นี่นะครับทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยกันนะครับไปกัน เฮ้ยวันนี้เรามีนัดไปเรียนไปไอวิชาเวทมนต์ดีกว่าวันนี้ไปดีกว่าไปชึบชึบชึบเฮ้ยเอ้ยเอา ลุงมะขามมาแต่ไกลเลยลุงมะขามสวัสดีครับ
แม่หวัดดีเอ้ยตื่นเช้าจังปะแก
พอดีว่าเมื่อคืนผมนอนดึกนี่นะครับเมื่อคืนดูช่องไซโคครับสนุกมากเลย
แง่ช่องโง่โง่มาดูทำไมเนี่ย
ฮะ
มันถึงว่ามันดีมากเลยอย่าพูดมากเลยนะ วันนี้อาจารย์มาแล้วเนี่ย
ลุง
อืม
เนี่ยอาจารย์เนี่ย
สวัสดี
อาจารย์ที่ผมจะไปเรียนเวทมนต์ด้วยเหรอ
แง่ใช่แล้วมีปัญหาไหมอ่ะ
หน้าตาเขาดูแบบโล้นๆอะลุง
ไอ้ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีนักเรียน
สวัสดีครับลุงโล้นเอ้ย
เออเออ
คุณครู
อ๋อ
ไม่ทราบว่าวันนี้เราจะเรียนวิชาเหรอครับเนี่ย
เออเราจะเรียนขั้นพื้นฐานกันเหรอแซมมี่
ใช่ คุณครูอันนี้มันเด็กเฮี้ยนะหมายถึงว่าเด็กเกรียนนะก็พยายามจะสอนมันดีๆแล้วกันนะมาจะเกเรนิดนึง
ลุงอย่าบอกทั้งหมดสิ
ได้เลยครับลุง
ไปแล้ว
นั่นผมขออนุญาตฝากตัวผมต้องเรียนทั้งหมดกี่วันเนี่ย
เออ
วันเดียวก่อนแล้วกันนะแล้วก็ฝึกวันอื่นต่อ
โอเคครับวันนึงก็พอครับนับเลยครับ
เออฉันจะพานายไป
เอ้ยเสียงตัวแปลกๆอย่างโง่มากอะ
ยิงธนู
อ๋อเดี๋ยวนะแล้วยิงธนูมันจะเกี่ยวอะไรกับโลกเวทมนต์เหรอครับเนี่ย
เออมันคือการฝึกพื้นฐานในการเล็งน่ะ
โอ้ โอเคไปครับไปครับ
อย่างแรกนะฉันต้องทดสอบนายก่อนว่านายเป็นคนดีไหม
ครับผมทดสอบยังไงฮะ
เพราะมันจะมีประตูหนึ่งที่คนดีสามารถเข้าได้เท่านั้นถ้านายเป็นคนเลว
อ๋อถ้าคนไม่ดีเลยฮะ
คนเข้าไม่ได้ไงล่ะ
โอเคครับโอ้เสียงหล่อเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะเอ้ยต้องลงท่อครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
อุ้ย นี่ประตูวาร์ปเหรอครับคุณครู
ใช่แล้วล่ะ
โอเคครับถ้าหนึ่
อ่า
งวันเนี่ยถ้าผมฝึกทั้งวันเนี่ยผมจะกลายเป็นพ่อมดเลยหรือเปล่าครับ
อืมมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
อ๋อจริงเหรอครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรฮะแต่ว่าก็ผมก็จะพยายามเต็มที่นะทุกคนผมไปแล้วนะ
ใช่แล้ว โอเคลุย
เฮ้ย
อ่านักเรียนฉันไปแล้วฉันต้องไปบ้างสินะเฮ้ยอ่ะเอ๊ะ ทำไมฉันเข้าไม่ได้อะ
โอ้ยเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ไหนนะคุณครูไม่ตามมาล่ะคุณครู ชักช้าลีลาเหมือนเด็กเอาคุณครู
เออ ฉันมาแล้ว
ทำไมขี่ไม้กวาดมาล่ะครับเนี่ยไม่เข้าประตูว่ามา
อ๋อพอดี พอดีมีเรื่องนิดหน่อยน่ะช่างมันเถอะไป
อ๋อ หรือเป็นคนไม่ดี
เออ
วันนี้เรามีบททดสอบทั้งหมดกี่แบบครับเนี่ยให้เราทำอะครับคุณครู1 วันเต็มๆ
เออมี เออมีทั้งหมดสามบททดสอบ
จริงเฮ้ยผมเคยเห็นแต่ก่อนนะพวกแบบผมเนี่ยเหมือนเทวดาคนนี้เขามีปีกด้วยทำไงครับอยากมีปีกมากคุณครู
ใช่แล้ว เออต้องเป็นลูกครึ่งสวรรค์น่ะ
เฮ้ยโลกคือสวรรค์เหรอว้า
ใช่แล้ว
ว เท่ดีแฮะแล้ววันนี้ผมไปบทโอ้น้ำลอยได้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะหลักฟิสิกส์ไม่เห็นมีเลยฮะแล้วเราจะทำอะไรบ้างครับคุณครู
ใช่ ระวังระวังด้วยอย่างแรกเลยเธอจะต้อง
แล้วผมจะมีพลังเวทมนต์ไหม
เดี๋ยวเธอก็มี
เฮ้ยทำไปเล่นไปคุณครูถามปอไหมเนี่ยไหน
เออ ถามจริง
อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยทำไงอ่ะ
อันนี้คือการยิงไงล่ะเธอจะต้องยิงเป้าสีแดงทั้งหมด
ได้
3 นาที ฉันไม่ใช่เป้า
อ๋อเราโทษทีผมต้องยิงเป้าทั้งหมดโอเคพร้อมไหมครับคุณครูถ้าพร้อมแล้วโอเคผมจับเวลานะครับพร้อมยิงนะคุณครูโอเค
อ่ะ โอเคพร้อมแล้วเธอ
เดี๋ยวผมโอเคพร้อมไหมครับ
สามเอาบทเธอ พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ต้อง ผมทำเองโอเคพร้อมแล้วครับ
<laughs> โอ เค
ยิงแล้วจับเวลา
หนึ่ง สอง
เฮ้ยเดี๋ยว 3 นาที
สาม
3 วิเนี่ยโอ้ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สี่ ห้า
อ๋อนั่นอ๋อวิอ๋อ60
เจ็ด
วิเท่ากับ1 นาทีโอเค
แปด
ชุบชุบ
เก้า
ชุบชุบ
สิบเปล่าฉันปั๊บฉันรับเป้าเฉยๆน่ะ
ชุบชุบ อ๋อตกใจ
<chuckles>
ดูทำเวลาคุณครูครับหมดแล้วครับ
ไหนฉันลองไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับดูดิผมยิงหมดเลยอ่ะผมโคตรเก่งอ่ะคุณครู เห็นไหม
ฉันลอยได้ไงวะฉันลอยได้ไงเนี่ย
เป็นไงผมเทพไง อ่ะคุณครูครับต่อไปทำไงต่อครับ
ต่อไปฝึกวิชาดาบน่ะ
วิชาดาบคือยังไงฮะต้องใช้ยังไงครับ
อ่านี่คือดาบ
ไหนครับดาบไม่มีเลยไหนอ่ะ
อ่า
เอาดาบไปเลยครับคุณครูเอาเฮ้ย
อ่าเดี๋ยว
เอานี่ดาบครับโอเคครับแล้วไงต่อฮะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฉันจะเรียกเพื่อนฉันมาอัพนะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับผมฆ่าทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
<chuckles> ประมาณ10 คนน่ะเดี๋ยวฉันเรียก
10 คนเลย
ใช่แล้วเหรอ
พร้อมแล้วครับแล้วไงต่อฮะ
เออฉันใช้เวทมนต์แยกนะแยกร่างแป๊บนึงนะ
ครับผมเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยผมต้องฆ่าทั้งหมด10 ตัวทำไมไม่เอามาที่ตัวผมจะไหวไม่ได้ครับคุณครูอุ้ยมาแล้วเยอะมาก
เอาเลยเธอไหวเธอไหวเธอต้องสู้
ใช้ธนูได้ไหมครับใช้ธนูได้ไหมครับใช้ธนูได้ไหมครับ
สู้สู้ใช้ธนูก็ได้จะได้ความแม่น
โอเคโอ้ยจะตายคุณครู
เธอดูเดี๋ยวฉันบังให้ฉันบังให้ฉันห้ามให้
เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ
อาจจะเป็นเวทมนต์เอาเฮ้ยเก่งมาก
นี่แล้ววิชาเวทมนต์มันเกี่ยวอะไรกับฟันดาบวะเนี่ยคุณครู
บางครั้งคนเราก็ต้องขาดคาถาเวทมนต์ไปก็ต้องช่วยด้วยดาบไงล่ะ
อ๋อมันเป็นวิชาการต่อสู้ใช่ไหมครับคุณครู
ใช่แล้วล่ะ
คุณลุงมะขามเอากูมาสอนอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ถึงเธอก็ไม่ถึงตายถึงเธอตายก็ไม่เป็นไรเพราะนี่เป็นโลกมิติที่สองเนี่ย
มีที่สองโอ้ย
ใช่แล้ว
ผมยิ้มอยู่ผมยิ้มอยู่โอ้ยมาเพียบเลยคุณครูชุดโกงชุดเกาะก็ไม่เคยให้แม่งไอ้
ไม่จำเป็นหรอก เธอระวังโดนซ้อมตายนะ
ผมไม่ไหวผมไหวอยู่ผมไหวอยู่ให้10เลยให้10เลย
อืมอืม
อ๋อหมายถึงว่า10 นาทีผมก็ตายแล้วครับโอ้ย
เอ้ยเธอระวัง
โอ้ what the fuck โอ้เหลือหนึ่งหัวใจคุณครูไม่มีทางผมที่ผมจะแพ้บอกเลยไม่มีทางที่ผมจะแพ้
ให้ฉันช่วย ให้ฉันช่วยไหมเธอ
ไม่ต้องอะไรสาระครับคุณครู ผมคือนัก PVP ระดับโลก
โอเค
มาดิมาดิ
PVP คืออะไรอ่ะ
มาดิ PVP คือ power gaming ไม่เกี่ยวมาดิ มาดิ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
มาดิ อ๋อคุณครูครับผมผ่านไหมครับอันเนี้ย อ๋อ
อืมเก่งเก่งมากเพราะว่า
ต่อไปฝึกวิต่อไปฝึกวิครับว่าไงครับ
เอาต่อไปเป็นแบบทดสอบที่สาม
อ๋อต่อไปต้องทำอะไรบ้างครับคุณครู
ขั้นต่อไปคือการฝึกเวทมนต์แล้วล่ะ
อ๋อฝึกเวทมนต์ยังไงฮะ
แต่ว่าเธอจะต้องดูก่อนว่าเธอน่ะได้ใช้เวทมนต์สายไหน
เฮ้ยถ้าผมสายเหลืองฮะสายใจเกเรอะไรเงี้ย
อืมงั้นไปเจอครูที่ห้องนะ
<laughs> หยอกหยอกคุณครูหยอกเล่นโอเคโอเค
เอาเอา เออขั้นแรกเธอต้องวางอันนี้
โอ้มีคนหน้าอกด้วยไหมครับผม
อันนี้
ฮะคุณครูมีขนหน้าอกด้วยฮะ
พอเออมันเป็นคนเซ็กซี่น่ะ
ใช่มาเถอะครับแล้วไงต่อครับ
เธอจะต้องเอาคทาวางไว้บนแท่นแล้วเอามือสัมผัสกับมัน
โอเคครับ
จินตนาการ
จินตนาการถึงใจเกเรโอมาเลยคือเกยไหนครับอาจารย์เอ้ยอาจารย์ครับผมได้มาแล้วครับคาถานี่ไงอาจารย์
อืม เฮ้ยจะได้อะไร
1 2 3 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อน
คาถาครับมันคือคาถาไฟอาจารย์ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเธอได้คทาไฟอย่างนั้นเหรอ
ดูดิเขาเท่เลยอาจารย์ดูดิระเบิดเป็นไฟด้วย
โอ้ อุ้ยคนที่ได้คทาไฟฉันรู้จักอยู่แค่สองคนเองนะเนี่ย
ดู มีใครครับอาจารย์
เออเขาเป็นวีรบุรุษน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเครียดนี่เครียดฟังครับเดี๋ยวเล่าเลยฮะไปครับแล้วไงต่อให้ผมทำอะไรต่อครับ
เออ โอเค คือฉันจะพาเธอไปสู้กับ ผู้ใช้เวทไฟเหมือนกันแต่ว่าเป็นเวทไฟดาบนะปานไฟ
เฮ้ยดาบไฟ
ใช่แล้ว
โอ้ยไปครับไปครับเดี๋ยวอาจารย์ครับผมแบบมียูนิฟอร์มไหมฮะในการแบบนักเรียนอะไรเงี้ยอยู่อาจารย์ยูนิฟอร์มผู้ชุดอะ
เธออยากจะได้ยูนิฟอร์มอย่างนั้นเหรอ
อยากได้เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
เธอไปหาเอาสิฉันทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
คำเฮียบอ เดี๋ยวคุณเป็นโรเจอร์นะครับเฮ้ย
อ๋อนี่
โคตรเท่เลยอาจารย์ชุดเหรอว้าว
แล้วโคตรเท
แต่ชุดนี้มีกลิ่นนะชุดมือสองใช่ไหมเนี่ย
่ อ๋อชุดฉันตอนเรียนปหนึ่งเนี่ย
อ๋อโอ้แม่งเลยทำไมรู้สึกว่ามีกลิ่นแปลกๆอาจารย์ครับแล้วเราจะไปสู้กับพวกนั้นยังไงครับเนี่ยให้ผมใช้คาถาเหรอครับเนี่ย
อืม อ่ะ ใช่แล้วเหรอฉันจะได้ลองใช้คาถายังไงล่ะ
เฮ้ยสุดยอดครับไป
เออใกล้ถึงแล้วล่ะ
ครับอาจารย์ได้ถึงเนี่ยผมเมื่อยจนขาจะปวดจะขาแหกตูดเลยอาจารย์ไหน
อืมนี่ข้างหน้านี่แหละ
มันคืออะไรฮะ
ผู้ใช้ดาบไฟน่ะ
เฮ้ ยอาจารย์นี่เหรอที่ผมต้องสู้ฮะ
ปานไฟ ใช่แล้ว
เขายันลูกแก้วบวก10ด้วยอาจารย์ดูดิโหเอฟเฟกต์เต็มตัวเลย
ใช่ไอ้พวกเติมเทพทูอย่างเงี้ยแหละ
โอเคนั้นผมสู้เลยนะอาจารย์
เอาเลย
เฮ้ยน่าจริงเข้ามาเดี๋ยวเขาไปในเตะอู้อาจารย์วิ่งเร็วมากอาจารย์ เฮ้ยอาจารย์ผมอาจารย์เราเฮ้ยผมติดไฟ
เธอ ระวัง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 
เฮ้ยมันใช้ดาบไฟจริงด้วยอาจารย์เมื่อกี้ผมติดไฟอยู่แป๊บนึงอ่ะ
โอ้โห เรื่องปานไฟน่ะ
เฮ้ยมาดิอย่า ไฟสตอม
โย่
อุ้ยผมติดไฟนิดนึงฮะอาจารย์ไม่เป็นไรผมไหวอาจารย์ผมไหวไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยผมไม่ต้องช่วยผม
ไอ้ก็ ทำไมฉันหนีเฉย
อาจารย์เราดับไฟก็พอโอเคเฮ้ยใช้ดาบผมใช้ดาบได้ไหมอาจารย์เฮ้ย ผมใช้ดาบได้ไหมใช้ดาบได้ใช่ไหมเฮ้ย
ได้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 
ไฟเร่ มาดิไอ้มาดิไอ้แก่มาดิไอ้เท่าไอ้เท่าขางู
เฮ้ยอย่าว่ามันแก่โดนอาจารย์ด้วย
เออเหรอโทษครับไฟบอมอย่า เอาดิ
เครื่องระเบิดไปเลยแซมมี่
มาดิ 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 โอ้ยโดนไฟมันตีผมต่อไปเป็นไฟบรัด
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไอ้แก่มาดิ
เอ้ยอืมทำไมฉันเจ็บวะ
ไฟสตอม กระทานี่โคตรเท่เลยครับอาจารย์ผมมาที่ผมได้กระทานี้มาผมโคตรเทพเลย เฮ้ยมาดิไฟสตอม
โอ้ย
โอ้ยสวยงาม
เธอใช้คาถา
เฮ้ยถือว่าผมเก่งไหมครับวันหนึ่งผมทำได้ขนาดนี้อาจารย์
อืมเก่งมากนี่แหละลูกศิษย์ของฉัน
ไฟเร่ เฮ้ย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 อาจารย์ไม่เหลือตัวนะครับเออ
เธอระวังเธอระวังติดไฟนะ <laughs> ฉันเองฉันเอง
โทษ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 อาจารย์เจ้าแก่เจ้าแก่ผมเจอแก่ครับอาจารย์
โอ้ เฮ้ยอย่าทำเจ้าแก่นะ อย่าทำเจ้าแก่ไม่โอ้ไหนอะ
อาจารย์ครับแล้วไงต่อครับมีอะไรอีกไหมฮะที่ผมต้องทำอีก
การฝึกวันนี้เสร็จแล้ว3อย่างเธอเก่ง
เอาแค่นี้เหรอครับเนี่ย
ไปแล้วแหละเธอเก่งมากๆเลย
ครับ
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ฉันแต่ว่าพรุ่งนี้ฉันมีภารกิจให้เธอทำค่อยมาคุยรายละเอียดพรุ่งนี้บ๊ายบายกลับบ้านไปชิวๆฉันจะกินเหล้าต่อ
ครับ กับ โอเคครับอาจารย์ครับอย่าลืมนี่นะครับอย่าลืมมอบใบไอ้สกินอะไรอะไรไอ้เกียรติบัตรอะไรนะ
ใบกิตติบัตรใบกิตติบัตร
เกียรติบัตรให้ผมด้วยนะครับอาจารย์ไว้เจอกันครับผมไปละ
ได้เลยบ๊ายบาย
ไปหาลุงมะขามดีกว่าอันนี้ผมฝึกกี่วันแล้วครับพ่อ
อ้อลูกฝึกมา99วันแล้วลูก
99 วันแล้วครับพ่อได้ครบ100 วันพอดีเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ อ่ะพ่อขอทดสอบพลังของลูกหน่อย
ครับ
อ่ะลูกลอง
พลังกายเหรอครับพ่อ
ใช่แล้วลูกลองต่อยเจ้านี่ให้พ่อดูสิ
easy ครับพ่อ
โอ้โหลูกพ่อนี่แข็งแกร่งจริงๆงั้นรับนี่ไป
ดูพ่อดูสินะ
เฮ้ย
นี่ไงพ่อ
โอ้โหแข็งแกร่งมากลูกชายพ่อรับนี่ไปคาถาเวทมนต์
ครับ คาถาเวทมนต์อะไรครับเนี่ย มันทำอะไรได้ครับพ่อ
คือคาถา
ว้าว
สายฟ้ายังไงล่ะลูก
โคตรเต้เลยครับพ่อผมอยากลองวิชาครับพ่อมีตัวอะไรให้ผมสู้ไหม
เอาไอ้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมลูก
เอาตัวไหนก็ได้เอามา
อ่ะงั้นลูกเตรียมพร้อมนะพร้อมหรือยัง
พร้อมกับ
อ่ะลุย
เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมทำเฮ้ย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 มันมีกับดักมันวางกับดักด้วยพ่อผมบินก่อนผมบินก่อนผมบินก่อนก็มาดิแก
ลูกต้องชนะลูกจะถึงลูกของชายของราชาปีศาจเลยลูก
ก็มาดิก็มาดิ โอ้ยพ่อผมจะตายมาถึงมาดิ พ่อครับผมใช้คาถาไม่ถนัดนะผมต้องต่อยเอาแล้ว
เก่งมากลูกเก่งมาก
พ่อครับคาถามันหนักมากเลยผมไม่ถนัดผมใช้มือต่อยแล้วกันพ่ออาจออาจออาจอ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 เฮ้ย
ถ้าลูกจะ
พ่อฟังนะ100 วันมาเนี่ยพ่อให้ผมฝึกแต่การใช้พลังกายไม่เคยใช้คาถาเลยผมก็เลยกากไง
พอเป็นอย่างพอด้วย
ไม่ผมงอนแล้วผมไปฟ้องแม่แน่ผมจะบอกแม่แน่ว่าพ่อนะซ้อมอะไรให้ผมก็ไม่รู้ผมจะฟ้องแม่
อย่านะลูกอย่า
พ่อโดนแน่พ่อโดนแน่
โอ้ยอาจารย์ครับเรียกผมมาทำไมตั้งแต่เช้าเลยอาจารย์ฮะ
เธอจะต้องมีภารกิจยังไงล่ะ
เรื่องไงต่อครับ
ก็ลืมรับนี่ไปฉันลืมให้
คืออะไรครับอาจารย์มันคืออะไรเนี่ย
คือไม้กวาดเวทมนต์ยังไงล่ะ
เฮ้ยไม้แขวนเวทม
เฮ้ยถูกแล้ว
นต์อ่ะครับอาจารย์ผมต้องไปไหนต่อครับเนี่ย
ฉันจะพาเธอไปที่ที่หนึ่งนะตามฉันมา
โอเคเราต้องเข้าประตูใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่แล้วเธอไป
ไปครับโอ้อาจารย์ครับมันขับยากจังครับอาจารย์ผมไม่เคยขับเลยฮะอาจารย์ครับชิบหายแล้ว
เธอ มันต้องมีการฝึกเธอระวัง
โอเคผมถึงแล้วครับอาจารย์อยู่ไหนเนี่ยคำเฮียเร็วอาจารย์
ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
อาจารย์อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหบอกให้ผมฝึกมาใช่เอาไปครับอาจารย์ไปเข้าประตูเวทมนต์ไปไหนครับเราต้องสู้กับอะไรฮะ
มา มาแล้วตามมาก่อนที่
อันนี้เราต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้
เราจะไปกระทืบราชาปีศาจเคียวยะกันแต่ว่าเราต้องเคลียร์ลูกน้องมันก่อน
เฮ้ย โอ้ยจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่
อย่า
มันไม่ใช่ลูกน้องของมัน
อ๋อ เฮ้ย อาจารย์นั่นมันตัวอะไรครับน่ะลูกตาปีศาจแล้วก็มีวัวอยู่ข้างบนด้วยครับอาจารย์วัว
ไม่ใช่
นั่นมันมินโนทูนี่หว่าอาจารย์
ใช่แล้ว มิโนทู
อ๋อมินโนทอร์โอเคนี่ไงปราสาทปีศาจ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 
เหรอ เออฆ่ามันฆ่ามัน้
โอ ยโอ้ยฆ่ามันอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วเออช่วยอยู่ฉันอยู่ฉันอยู่
โอเคแต่หนึ่งครับอาจารย์ดูผมฮะอาจารย์ฆ่ามัน
ขอโทษขอโทษ
อ๋อผมจะฆ่าพวกมันมันคือลูกตาปีศาจอาจารย์ลูกตาปีศาจอาจารย์ลูกตาปีศาจ
เออ ระวังระวัง
เฮ้ย
งั้นต้องเจอท่าใหญ่ของอาจารย์
เฮ้ย มันปาลูกตามาเลยอาจารย์
Thunderstorm
อาจารย์สวยอาจารย์อาจารย์ปาลูกตาปีศาจอาจารย์มิโนทอมามิโนทออาจารย์
ระวังระวัง
เรื่องผมจัดการตัวเล็กก่อนจัดการตัวเล็กก่อนดีกว่าอาจารย์
เออ วางกับดักวางกับดักวางกับดัก
ผมจัดการตัวเล็กก่อนจัดการตัวเล็กก่อนชึบ
ได้เลยได้เลย
มาเดี๋ยวพวกตัวเล็ก โอ้เปลี่ยนท่าบ้างไฟบอมบอมไอ้บอมนี่อ่ะไฟบอท
ชื่
อาจารย์ผมช่วยอาจารย์มาดึงผมฆ่าซอมบี้อยู่
อคุณ โอเค
ซอมบี้กระดูกซอมบี้กระดูกซอมบี้กระดูกตายหนึ่งครับ
อาจารย์ไหวอาจารย์ไหว มันมาทักทายอาจารย์ด้วย
อาจารย์ผมกำลังฆ่ามิโนทออาจารย์มันกลายเป็นศพมันกลายเป็นศพมันกลายเป็นศพ
เออจะลองนะ
อาจารย์ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมิโนทอมาเร็ว
Thunderstorm
อาจารย์โดนผมโดนอาจารย์โดนผม
โอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไฟตอม
เออยอยิงฟิวเฟี้ยงระเบิดไปแล้วเฟี้ยงระเบิดไปแล้วเฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
อาจารย์ตีมัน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  เรียบร้อยอาจารย์
ยอ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอาจารย์เรียบร้อยแล้วอาจารย์เผาภาษาไหม
เอาตายเหรอ โอเค ก็น่าสนใจดีนะฮ่าฮ่า
อาจารย์ครับมันเป็นหินนะผมเผาไม่ได้เด้
ฉันก็เผาฉันก็
เฮ้ยบ้านยังไม่ศพด้วยไปอาจารย์ไปจัดการไอ้ราชาปีศาจกันอาจารย์ไปเร็วเร็ว
ผ่ามาได้ งั้นเดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็วเข้าตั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 ว
เราฉันด้วย
มาเร็ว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 โอ้คนนูบเลยอาจารย์ขับไม่กวาดอย่างนูบ โอ้ยอาจารย์ครับมาแล้วไงต่อครับอาจารย์
ระวัง
เฮ้ย
ที่นี่มันเป็นถิ่นของศัตรู
จริงเหรอครับอาจารย์
ไปเร็ว
โอเคอาจารย์นั่นเดี๋ยวเราสองคนจะไปดูใช่ไหมอาจารย์
ไปแล้วเดี๋ยวนะ
ฮะ
มันฉันจะติดธุระน่ะฉันปวดท้องไง
เอ้าจะบอกนะว่าอาจารย์จะไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ เธอน่าจะไหวแต่ฉันมาโอ้ยไม่ไหวแล้ว
โถ่เอ้ยอาจารย์ผมรอแล้วกันอาจารย์เร็วๆเฮ้ยแต่พูดถึงมังกรตัวนี้สวยดีวะเนี่ยของราชาปีศาจโคตรเท่เลย
ทำไรวัยรุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
เอ็งเป็นวัยรุ่นอุปกรณ์
เฮ้ยเฮ้ยแกคือจะบอกแกคือราชาปีศาจ คอยอคือยะ
ใช่แล้วอันนึงแหละฮ่าฮ่า
ยา
เข้าใจไหมฮะ
ไปแล้วโอ้ยหนีก่อน
แกดีไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยราชาปีศาจเฮ้ยจะเข้าปราสาทแกเฮ้ยชุบ
อย่าเข้าไปในบ้านฉัน
เฮ้ย เฮ้ยชุบชุบเฮ้ยไปแล้วโอ้ยติดไฟติดไฟเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วจะเข้าบ้านแกเฮ้ยอย่ามาสู้ฉันนะเว้ย
อย่า ออกไปจากของฉัน
ฉันไม่อยากฆ่าแกไอพี่ไออาจารย์มันสั่งฉันมาเฮ้ยไฟเร่ เฮ้ยเฮ้ยออกไปนะออกไปนะไอตูเฮ้ยเฮ้ย
ที่บ้านฉันไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกไปนะ ออกไป
อย่ายิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยฉันฝึกกระทามาต้องเป็นพันวันเลยนะเว้ย
ฉันเป็นราชาปีศาจมาหลายล้านปีแล้วเว้ย
ใครถาม
อย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชูออกไป
อย่า ตายแล้ว
เฮ้ย ฮ่าแกโคตรกลางเลยราชาปีศาจฉันจะบอกให้โอ้แกมันนู้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโถ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเฮ้ยเสร็จสักกี่ภารกิจเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยเจ้าหนู
ไงผมเป็นลูกของราชาปีศาจครับ
แกตายซะ
ไงอันจะทำอะไรผมมาดี
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแกมาทำอะไร
ไงผมจะมาบอกว่าขอบคุณมากเลยครับที่จัดการพ่อผมให้
ทำไมอ่ะนั่นพ่อแกนะ
พอดีว่า พ่อผมมาน่าชอบให้ผมทำวิชาอะไรก็ไม่รู้ครับ100วันน่ะเนื้อผมสอนผมฝึกวิชาตั้ง100วันนะผมยังกากอยู่เลยไม่เก่งเท่าพี่เลยพี่ฝึกกี่วันพันวันใช่ไหม
พี่ฝึกวันเดียว
ไง วันเดียวจริงเหรอทำไมพี่เก่งจังอ่ะ
โอ้ ก็อยู่แล้วนะน้อง
ไงเอาเป็นว่าสอนผมได้ไหมครับ
ได้เขาอย่าเข้ามาใกล้ๆดิ <laughs> ใครจะมาสอนแกล่ะแกมันลูกราชาปีศาจไปดีกว่าโอ้อาจารย์ผมทำสำเร็จแล้วอาจารย์ไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยปวดท้องโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยไม่ไหวแล้ว
<laughs>